พี่หมีครับ
ครับ
พี่เอกทำนา สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่
ครับ
อยากดูดน้ำจากสระส่งเข้านา ระยะทาง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เมตร
โอ้โหเดี๋ยวต้องไปบอกพี่เอกหน่อยนะครับระยะทางนะครับจากการสูบน้ำจากสระน้ำเข้านา สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เมตรเนี่ยมันเป็นระยะทางที่ไกลมากเลยครับ
ครับ พี่เอกต้องใช้ปั๊มกี่แรงแผงโซลาร์เซลล์กี่แผง
ครับ
และใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่ะได้เลยครับทุกคนครับการที่เราจะต้องสูบน้ำจากสระแล้วส่งน้ำเข้านาระยะทางไกลๆสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เมตรเนี่ยเราจำเป็นนะครับจะต้องใช้ปั๊มนะครับหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นใหญ่นะครับและก็ปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ที่พี่หมีแนะนำนะครับจะเป็นปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาดท่อส่งท่อออกนะครับสี่นิ้วนะครับอยู่ที่สามแรงม้า สองพันสองร้อย วัตต์ปั๊มรุ่นนี้นะครับใช้แผงโซล่าเซลล์แบบ mono half cell จำนวนแปดแผงด้วยกันให้ปริมาณน้ำเยอะมากครับให้ปริมาณน้ำในสเปคนะเดี๋ยวขึ้นสเปคให้ดูให้คิวน้ำนะครับอยู่ที่หกสิบคิวหรือว่า หกหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงเหมาะมากครับกับนาข้าวนี่เดี๋ยวขึ้นภาพรีวิวน้ำให้ดูด้วยเป็นไงครับน้ำแรงสุดๆไปเลยใช่ไหมครับนี่คือตัวอย่างของการนำมาปั๊มนะครับขนาดสี่นิ้วมาใช้งานนะครับและนะครับมีหมายเหตุไปนิดนึงนะเดี๋ยวฝากบอกพี่เอกนิดนึงการส่งน้ำไกลๆเนี่ยนะครับโดยการที่ใช้ปั๊มหอยโข่งเนี่ยต้องมีข้อควรระวังนะครับถ้าหากว่าในส่วนของท่านเป็นแนวราบเนี่ยโอเคส่งได้แต่ถ้ามีเนินสูงๆแล้วส่งไกลๆพี่หมีแนะนำเปลี่ยนเป็นทางเลือกเพิ่มนะครับให้นำเอาปั๊ม submerse โซล่าเซลล์นะครับมาทำทุ่นลอยน้ำเดี๋ยวขึ้นภาพทุ่นลอยน้ำไว้ให้เพราะว่าถ้ามันมีเนินสูงแล้วไกลด้วยเนี่ยปั๊มหอยโข่งเอาไม่ไหวนะถ้าไปเช็คก่อนนะครับถ้าในสวนของเราหรือว่าในนาของเราเป็นแนวราบอย่างเดียวนะครับสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยนะครับอย่างนี้ปั๊มหอยโข่งสี่นิ้วเอาอยู่แต่ถ้ามีเนินสูงๆนะครับประยุกต์ใช้ปั๊ม submerse นะครับเอาละครับสำหรับคนที่มีคำถามแบบนี้นะครับแบบพี่เอกนะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับพิมพ์มาถามได้เลยพี่หมีนะครับจะมาตอบคำถามแบบนี้ให้ทุกวันนะครับและคนที่ชื่นชอบเรื่องโซลาร์เซลล์อยากได้โซลาร์เซลล์ไปใช้ลดค่าไฟในไร่ในส่วนของท่านนะครับสามารถกดติดตามช่องรายการพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์ครับมีน้องๆทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่จำนวนมากเลยครับมาคอยให้บริการตอบคำถามกับทุกท่านเลยสำหรับในคลิปนี้พี่หมีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ